สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ถ้าพูดถึงเรื่องของสเปคมือถือเนี่ย เวลามีรุ่นใหม่ๆออกมาซิว่าพูดไปเลยดีกว่าว่าแตกต่างยังไงกับรุ่นอื่นยี่ห้ออื่นในสเปคเดียวกัน วันนี้ตัวล่าสุดที่ซีอยากรีวิว เรียกว่าเป็นมือถือของแก๊งตากล้องเลยล่ะค่ะ หัวเว่ย P8 ไม่ใช่แค่ดูแล้ว สวยงาม ดีไซน์เรียบหรู แต่ยังใส่ฟีเจอร์ถ่ายภาพแบบจัดเต็ม ทั้งภาพนิ่งและวิดีโอ ซึ่งทำได้แบบมืออาชีพเลยนะคะ ฟีเจอร์ถ่ายในที่มืดเนี่ยเขามีจุดขายที่มาแปลก วาดไฟด้วยมือถือ เขียนเป็นข้อความหรือรูปภาพก็ได้ทำให้ภาพถ่ายเนี่ยจะดูเท่เหนือคนอื่น ถ่ายเสร็จสามารถเช็คความเรียบร้อยได้ทันที ด้วยฟีเจอร์ Live View ไม่พอใจถ่ายใหม่ก็ได้นะ ด้านการถ่ายวิดีโอเพิ่มลูกเล่นแปลกใหม่แบบมืออาชีพที่ไม่เคยเห็นค่ะ ปกติเวลาถ่ายทำรายการทีวีก็จะใช้ประมาณ 3 กล้องหน้าพิธีกรแบบนี้ให้ได้หลายมุมแล้วเอาไปตัดต่อทีเดียวใช่ไหมคะ ด้วย Director Mode ที่มากับหัวเว่ย P8 ทำให้คุณสามารถถ่ายวิดีโอพร้อมกันได้ถึง 4 เครื่อง เลือกมุมที่ต้องการไปเลย อยู่คนละมุมเลยนะ หลังจากนั้นก็นำมาตัดต่อได้เลยทันทีค่ะ ด้วยการต่อ Wi-Fi ลิงก์กัน ไม่ต้องกลับบ้านไปโหลดทีละเครื่องใส่คอมให้ยุ่งยากเลยค่ะ พิจารณาดูตามการใช้งานของตัวเองนะคะ ช่วงนี้ติดตามข่าวสั้นC3ค่ะ IDC เผยยอดขายอุปกรณ์สวมใส่ปีนี้โตขึ้น 175% สหภาพโทรคมนาคมนานาชาติคลอดมาตรฐาน 5G ความเร็วสูงสุด 200 กิกต่อวินาที แล้วกลับมาเจอกันทุกวันเสาร์อาทิตย์นะคะ หรือว่าดูย้อนหลังผ่าน youtube.com/chatpawee ค่ะ สวัสดีค่ะ